อ่ะโอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่ผมเหมือนเดิมนะหยองเองในช่องโคตรหยอง x2 กับคอนเทนต์ซื้อไปเรื่อยเหมือนเดิมนะผมในยามเที่ยงแบบนี้นะครับมาวันนี้ตอนแรกผมว่าผมจะเล่นไคเชนวินนะผมแต่ว่าจะหยิบไคเชนวินไปลงในช่องโคตรหยองช่องหลักดีกว่านะครับก็จะเป็นการหมุนมือสลับกับซื้อนั่นแหละไคเชนวินนะผมแต่ว่า ในคอนเทนต์วันของรายการนี้มันจะเป็นการซื้อฟรีอย่างเดียวนะผมก็เลยอ่ะหยิบเป็นเกมนี้แล้วกันนะผมตัวคูณเยอะดีนะครับผมอ่ะมา เออ ไป ก็เกมนี้มันตัวคูณเยอะผมก็เลยเลือกเป็นเกมนี้นะผมเติมมาเหมือนเดิม หนึ่งพัน นะผมเดี๋ยวผมจะไล่ซื้อไป สลับ bet ไปเรื่อยๆแล้วกันนะผมผมขอเริ่มที่ bet สองร้อยยี่สิบห้าแล้วกันนะใครเข้ามารับชมก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับก็รับชมคลิปให้สนุกรับชมคลิปเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามนะครับไป เปิดที่ bet สามนะทุน หนึ่งพัน นะครับ เห็นเกมนี้มันตัวคูณเยอะดีนะผมก็น่าซื้ออีกหนึ่งเกมนะ แล้วก็มีอีกหลายเกมเลยที่น่าซื้อนะพวกตัวคูณเยอะๆนะครับเดี๋ยวผมจะไปไล่ซื้อให้ดูกันแล้วกันนะครับในคอนเทนต์นี้ได้ดูกันแน่นอนนะผู้ชมนะ ไม่เพียงแค่อุ้ยเอ อุ้ยหมวกสวยกำไรเฉยเลยอ้าว โคตรเอา พีแรกไม่โคตรเอาพีแรกก็เอาเลยนะครับไม่เฉพาะเกม พี จี นะผมจะไปเล่นเกมค่ายอื่นด้วยนะครับในคอนเทนต์นี้ก็คือ ค่ายไหนไม่ว่าค่ายไหนที่ซื้อฟรีเกมได้ผมก็จะไปล่ามาหมดเลยนะครับ เออเดี๋ยวรอดูเลยท่านผู้ชมคอนเทนต์นี้นี่อีกยาวนะผมเพิ่งจะ มาสู่ อี พี ที่สองเท่านั้นนะผมผมหวังว่ารายการนี้จะอยู่ไปแบบ อี พี พัน อี พี หมื่นไปเลยนะครับ <laughs> อ่ะนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับโอ้ยมาฟรีแรกท่านผู้ชมเจ็ดร้อยเก้าสิบสองว่ะ เราซื้อแค่ไม่กี่บาทเองนะเนี่ยอ่ะผมขอลด bet เลยแล้วกัน ผมคิดว่ามันจะดูดในในฟรีที่สองเพราะว่ามันเพิ่งจ่ายอ่ะผมลด bet เลย bet หนึ่งนะมาที่สองไป เอ้ยเปิดมาเอาว่ะ อืม โอ้ได้หมวก โอ้ได้เอ สิบหก อืม ล่าสุดเกมนี้นี่ผมกระโดดไปถึงคูณสองร้อยห้าสิบหกแล้วนะครับนั่นคือสูงสุดในของในในใน ในต้องบอกว่าอะไรในในของผมแล้วกันของผมเนี่ยผมเล่นเนี่ยได้คูณสองร้อยห้าสิบหกแล้วนะครับนั่นคือเยอะสุดของผมละ เยอะสุดของท่านผู้ชมเท่าไหร่อ่ะเกมเนี้ยมีใครไปถึงพันหรือยังถึงเป้าหมายหรือยังผมยังยังไม่ถึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวแต่เดี๋ยวผมจะเล่นเรื่อยๆแล้วกันเออเล่นสักสิบปีเนี่ยจะถึงไหมรอดู <laughs> สิบปีเนี่ยถ้าสิบปีไม่ถึงนี่ก็พิจารณาตัวเองแล้วนะ โอเคเหมือนที่ผมคิดไว้เลยว่าผมลดเบ็ดลงมามันจะดูดมานี่ก็นะครับซื้อมาเจ็ดสิบห้าได้มาสี่สิบสามก็โดนโดนดูดอยู่แล้วนะ ไปหมายเบสสองครับ ร้อยห้าสิบ ต่อเลย คอนเทนต์นี้ก็ซื้อแบบนี้แหละ ท่านผู้ชมรัวๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่านี้แล้ว <laughs> ก็มาเพื่อซื้อฟรีเลยนะครับ ผมคิดว่าคอนเทนต์นี้น่าจะถูกอกถูกใจสายนั่งดูฟรีเกมแน่นอนนะครับผม เออ สายดูฟรีเกม สายซื้อฟรีเกมน่าจะถูกใจนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กันด้วยนะท่านผู้ชมนะ ช่องนี้โคตรหยอง x สอง นะครับผม ช่วยดันมันไปให้ไปสู่ฝั่งฝันเหมือนช่องโคตรหยองหน่อยนะ ตอนนี้ช่องโคตรหยองจะไปถึง สามหมื่นละ เออ เหลือโคตรหยอง x สอง นะครับผมจะไปให้ถึง อ่า สามหมื่น หรือแสนหนึ่งหรือหนึ่งล้านไปเลยก็ได้ <laughs> เออ ไปให้ไกลที่สุดแล้วกันนะผมไปถึงตรงไหน ก็ผมดีใจหมดนั่นแหละ เอาเรียบร้อย ร้อยห้าสิบได้ยี่ เออ ได้ยี่สิบบาท อ่ะ ย้ำอีกสักไม้แล้วกัน เนาะ ไป ผมเข้าใจคนใจร้อนนะท่านผู้ชมนะ เพราะงั้นคอนเทนต์นี้น่าจะถูกใจกันอย่างมากนะครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะเลยนะครับ เปิดมาซื้ออย่างเดียวนะผมซื้อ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 อย่างเดียวนะครับนะวัยรุ่นใจร้อนก็คงถูกใจกันนะเนาะ <laughs> เมื่อวานผม อ่า คลิปแรกเมื่อวาน อี พี หนึ่งนี่เปิดมาด้วยการขาดทุนนะครับ เออ คอนเทนต์นี้เปิดมาด้วยการขาดทุนนะ สำหรับเมื่อวานนี้อะไรวะ กิเลนนะ น่าจะกิเลน ขาดทุนนะครับ ทุน หนึ่งพัน เหมือนกัน เฮ้ยแต่คลิปนี้เปิดมามีกำไรเลยว่ะสวย โอ้ ได้อยู่เนาะ แต่พูดถึงอะ แต่ว่าก็กำไรน้อยเดียวอะ สิบห้าบาทนะครับ คือมันก็ได้น้อยเกิน อ่ะ ย้ำไหม ย้ำเนาะ หรือว่าเพิ่มดี เบ็ดห้าเลยแล้วกันนะครับ เราย้ำมาสองรอบแล้ว รอบนี้ไม่แน่ รอบนี้ไม่แน่โอเค โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค หมายแรกก็ถือว่าดันได้สูงอยู่ สวย โอเค เกือบคืนทุนละ มา มาคูณสิบหก เฮ้ย โอเค อย่างน้อยเรากำไรว่ะ ไม้นี้ท่านผู้ชม กำไรครับ โอเคอยู่ ไม่ได้แย่มาก สวย อีกดิ อุ้ย ถ้า เอ นี่สวยเลยนะเนี่ย โอเค หมวก เอ ไป ช่องสอง สาม สี่ เออ เออ อะไรก็ได้ <laughs> อุ้ย สวยว่ะ เฮ้ย ไม้นี้ได้ครับ ไม้นี้ได้ ได้มาเจ็ดร้อยเลย ธรรมดา เออ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ได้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  โอ้โห ถือว่าเรา timing เพิ่ม bet ดีมาก อ่า ยังไงต่อท่านผู้ชม bet หนึ่ง bet หนึ่งอีกสักรอบ เดี๋ยวผมจะไป bet สิบเลย ถามว่าทำไมผมถึงลด bet ก็ประมาณอารมณ์แบบความรู้สึกนะท่านผู้ชมนะ ก็คงไม่มีอะไรผิดถูกไปหมดหรอกนะครับ ลด bet เพราะว่าผมเพิ่งเข้าเอ่อฟรีที่แล้วผมผมแตกดีอย่างเงี้ย ฟรีต่อมาผมจะลด bet นะครับ ผมจะเป็นประมาณนี้วิธีเล่นของผมนะครับ คือผมมันก็ตอบไม่ได้หรอกว่ามันจะเสียจริงๆนะครับ แต่ว่าเราความรู้สึกนะครับผมเอาความรู้สึกวัดเอานะครับ ว่าเออควรลดดีกว่าอะไรเงี้ย บางทีผมลดมาบางทีมันก็เข้านะ อย่างผมเล่นไคเชนวินบ่อยๆนะท่านผู้ชมคงเห็นว่าบางทีผมแบบหมุนตันยี่สิบแล้วพอหมุนรอบต่อไปผมจะลด bet เพราะว่าการมันตกดำแต่ว่ากลายเป็นว่ามันมันก็หมุนตันได้อีกรอบนึงก็ก็มีนะครับ สุดท้ายแล้วมันก็ มันอยู่ที่ดวงนั่นแหละนะครับ ความรู้สึกล้วนๆเลยถ้าจะทำแบบนี้มันไม่มีอะไรที่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะ ก็ ประมาณนั้นแล้วกันนะครับ เนี่ยเห็นปะ ผมลดลงมาอ่ะ อันนี้คือผมเหมือนผมคิดถูกนะ เห็นไหม พอผมลดลงมา bet หนึ่งมันเข้าสามสิบสองบาทไหมแทนที่มันจะเข้าเกินเจ็ดสิบห้าบาท มันก็ไม่เข้าถึงนะครับ ก็นั่นแหละนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเพิ่ม bet แล้วกันนะรอบนี้ ไปที่ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ bet สิบครับไป นะ ถ้าผมได้ถึง หนึ่งพัน นี่ผมพอนะ คือถ้าผมได้กำไร หนึ่งพัน ผมออกนะครับ แต่ถ้าถ้ามันไม่ถึงก็หมุนไปเรื่อยจนเครดิตหมดนั่นแหละนะผู้ชม นะ เฮ้ย หมวกสวยโอ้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 ย เชี่ย เอาดิ เอาดิ เจอผมหน่อยแล้วกันนะครับผม โอ้โหขออีกหน่อยดิ หกสิบบาท อย่าใจร้ายกันเลย อย่าใจร้ายกันเลย อุ้ยนิดเดียว เออ สองพันนะผู้ชมเอ้ย พูดยังไม่ อุ้ย พูดยังไม่ขาดคำนะ ว่า สองพัน จะออกแม่ง สองพัน เลยครับ เออ ให้ผมรอดสักทีนะ สำหรับคอนเทนต์นี้นะครับ แหม เปิดคลิปมาเมื่อวานเนี่ย เปิดคอนเทนต์นี้มาเมื่อวานโดนเลย เสียนะครับ เออ เออมันต้องมีดีในคอนเทนต์บ้างนะมันต้องรอดบ้างโอเคท่านผู้ชม เอาอย่างนี้แหละนะครับทุน หนึ่งพัน นะครับได้ หนึ่งพัน ก็ออกนะครับถือว่าสวยนะ เราก็ซื้อได้หลายไม้พอสมควรอยู่นะครับสลับกลับไปกลับมาเนาะ มันก็มีได้มีเสียสลับกันแหละ เออเจ้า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 โอเคท่านผู้ชมนะครับ ก็คง สำเร็จนะผมเออสักทีนะคอนเทนต์นี้นะผมมีมีบวกกับเขาบ้างนะผมไม่ใช่แบบเปิดมาแม่งลบเลยนะครับโอเคคลิปที่สองเอ่อ อี พี ที่สองแล้วกัน อี พี ที่สองก็ในที่สุดเราก็ได้ คลิปบวกนะครับก็มันมาเร็วอยู่นะพูดถึงนะครับคอนเทนต์คอนเทนต์นี้ อี พี แรกผมเสียนะพอ อี พี ที่สองก็บวกอย่างที่เห็นเลยแต่ว่ามันก็ไม่ได้กำไร ถ้าเทียบเป็นเท่าอ่ะถ้าเทียบความเป็นเท่าหนึ่งเท่าสองเท่าสามเท่าอ่ะมันก็ไม่ได้กำไรเยอะมันก็ไม่ได้หลายเท่านะผมมันก็แค่เท่าเดียวแต่ว่าถ้ามองถึงจำนวนเงินเนี่ย หนึ่งพัน สำหรับผมมันเยอะนะผมมันก็เยอะแล้วนะผมโอเคเลยนะผมโอเคกับตรงนี้เลย หนึ่งพัน กินข้าวได้สามวันนะผมบอกเลยสี่วันนะ <laughs> เออถ้าจะกินมาม่ากินได้เกือบเดือนนะครับโอเคท่านผู้ชมนะครับก็ สำหรับคอนเทนต์ซื้อไปเรื่อย อี พี ที่สองก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะผมใครเข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กันด้วยแล้วกันนะครับฝากเอ่อคอมเมนต์พูดคุยนะครับได้ใต้ที่คอมเมนต์เลยนะท่านผู้ชมนะสำหรับคอนเทนต์นี้ใครชอบก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะจะได้มีกำลังใจทำไปเรื่อยๆนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นคอนเทนต์ใหม่ในในช่องของผมนะครับผมก็ฝากติดตามกันแบบนี้ไปเรื่อยๆด้วยกัน ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปพักก่อนแล้วเจอกันในบ่ายสามใครเชิญวินนะครับคลิปรอบบ่ายนะใครเชิญวินนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะบ๊ายบายครับขอบคุณมากๆครับบ๊ายบายครับ